สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะดิฉันนาตาลีนะคะ EBC News พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ในพื้นที่บริเวณชายแดนนะคะ ที่มีการเก็บกู้ทุ่นระเบิด ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านหลังนะคะ จะเป็นพื้นที่การปฏิบัติงานของศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติหรือ TMAC นะคะ ก็จะต้องมี area ที่กำหนดพื้นที่ไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีการปฏิบัติงานร่วมนะคะกับหน่วยงานของ NPA นะคะ และก็ของ กองทัพสหรัฐด้วยนะคะ โดยกระทรวงกลาโหมสหรัฐนะคะ ที่จะมี หน่วยงานที่ cooperate ร่วมกันในพื้นที่บริเวณนี้ ซึ่งยังเต็มไปด้วยระเบิดนะคะ ที่ฝังอยู่ใต้พื้นดินค่ะ
บริเวณที่นาตาลีทำรายงานนะคะ ก็จะเป็นคนละบริเวณกับที่กำลังพลร้อยรอ111ลาดตระเวนพื้นที่เหยียบกับระเบิด แล้วได้รับบาดเจ็บ 3 นายนะคะ ซึ่งขณะนี้ก็ได้ส่งที่โรงพยาบาลและปลอดภัยแล้วนะคะ ก่อนที่นาตาลีจะพาคุณผู้ชมไปรับชมการกวาดล้างเก็บกู้ทุ่นระเบิดในภารกิจของ TMAC ทีมนะคะนาตาลีขออนุญาตพาคุณผู้ชมมาติดตามในส่วนของทางกองทัพบกก่อนนะคะว่า ล่าสุดกองทัพบกได้ชี้แจงเหตุกำลังพลเหยียบกับระเบิดในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งเป็นการชี้ชัดว่ากัมพูชาละเมิดอนุสัญญาออตตาวา ซึ่งสอดคล้องกับการพบทุ่นระเบิดในที่มั่นทหารกัมพูชาจำนวนมาก วันที่ 9 สิงหาคม 2568 เวลา 10 นาฬิกา กองทัพบกได้รับรายงานจากกองกำลังสุรนารีกองทัพภาคที่ 2 ว่ากำลังพลของกองร้อยทหารราบที่ 111 ประสบเหตุเหยียบกับระเบิด ขณะปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนเส้นทางเพื่อเสริมความมั่นคงในพื้นที่รอยต่อบ้านโดนอาวบ้านกฤษณา จังหวัดศรีสะเกษ ส่งผลให้กำลังพลได้รับบาดเจ็บ 3 นายได้แก่ จ่าสิบเอกธานีพาหา ตำแหน่งผู้บังคับหมู่ป้องกัน บาดเจ็บรุนแรงข้อเท้าซ้ายท่อนล่างขาด พลทหารภาคภูมิชัยสุระ ตำแหน่งพลปืนเล็ก บาดเจ็บบริเวณแขนและด้านหลัง และพลทหารธนัญชัยไกรวงศ์ ตำแหน่งพลปืนเล็ก ได้รับแรงอัดและบาดเจ็บบริเวณแก้วหู ผู้บาดเจ็บทั้งหมดได้รับการปฐมพยาบาลในพื้นที่ก่อนนำส่งโรงพยาบาลทหารภาคสนาม และได้ส่งต่อจ่าสิบเอกธานีพาหา ไปยังโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อเข้ารับการรักษาอย่างเร่งด่วน พลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกระบุว่าเหตุการณ์ดังกล่าวอาจทำให้สังคมทั้งประเทศและต่างประเทศ ได้เห็นชัดเจนว่าการใช้อาวุธต่อกันในพื้นที่ชายแดนยังคงมีอยู่ในลักษณะการซ่อนรูป และถือเป็นการกระทำที่ฝ่าฝืนอนุสัญญาออตตาวาของฝ่ายกัมพูชาอย่างชัดเจน สอดคล้องกับการที่กองทัพบกได้รับรายงานเมื่อวันที่ 4 สิงหาคม 2568 ที่หน่วยทหารช่างได้ดำเนินการเคลียร์พื้นที่และเสริมความมั่นคงบริเวณภูมะเขือ อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งเคยเป็นที่มั่นของฝ่ายทหารกัมพูชา โดยจากการตรวจสอบพบทุ่นระเบิดสังหารบุคคลชนิด PMN-2 จำนวน 18 ทุ่น โดย 16 ทุ่นบรรจุในกระสอบ ยังไม่อยู่ในสภาพพร้อมระเบิด และ 2 ทุ่นวางแบบเร่งด่วน โดยไม่ฝังกลบ อยู่ในสภาพพร้อมระเบิด หน่วยทหารช่างได้เข้าเก็บกู้ครบทั้ง 18 ทุ่นแล้ว นอกจากนี้ยังตรวจพบลูกกระสุนเครื่องยิงลูกระเบิดและลูกจรวด RPG จำนวนมาก โฆษกกองทัพบกระบุเพิ่มเติมว่า การกระทำดังกล่าวเป็นอุปสรรคสำคัญต่อการดำเนินมาตรการหยุดยิง และการแก้ปัญหาด้วยสันติวิธี อีกทั้งตอกย้ำว่าที่ผ่านมากัมพูชามีลักษณะเป็นฝ่ายริเริ่มใช้อาวุธก่อนมาโดยตลอด โดยหลักฐานเชิงประจักษ์ดังกล่าว ล่าสุด 10 สิงหาคม เพจกองทัพบกทันกระแสระบุว่ากัมพูชายิงอาวุธใส่เป้าหมายพลเรือน 824 หลุมระเบิด ส่วนใหญ่ถูกพบในบ้านเรือนประชาชนโรงพยาบาล อัปเดตยอดเมื่อ 9 สิงหาคม 2568 เจ้าหน้าที่ EOD เร่งเก็บกู้เพื่อให้ประชาชนกลับเข้าอยู่ในบ้านอย่างปลอดภัยที่สุด Cambodia fired weapons at civilian target 824 bomb craters, mostly found in the residential homes and hospital. Figure update on August 9, 2025. EOD personnel are working urgently to clear them so residents can return home as safely as possible. นาตาลี ศรีสุจริตรายงาน